เด้อแตกนะ
มีแตนหมดเลยยิ่งหาย
หนานี่นะ
นี่แนะนำตัวหน่อยดิ แนะนำตัวดิ
เริ่มตัวป่ะ
แนะนำตัวแนะนำตัวมึงอ่ะ
โอ้ไปท้ายตัว
มาพี่หันมาพี่ก่อน หันหลังมาพี่ เออเสียกูนี่ วิ่งแนะนำตัวเนี่ย
เดี๋ยวเอาเถอะ
เขินเฮียหวานคือบอกอีกทีวะ อ่ะ
เดี๋ยวปลาขาวหน่อย
หวานมันคือบอกอีกที
เดี๋ยวปลาขาวหน่อยตื่น
เอาแนะนำตัวเลยเลยแนะนำตัวให้ผู้ชมมึงเนี่ยเอา แนะนำดิ เอาพูดถึงเขาอีก
เอาอ้วนไม่เก็บเนี่ย
มึงแนะนำตัวก่อนกูจะเข้าไปอยู่
กูได้แล้วกันแล้ว ตัวกันแนะนำเจ้าของกันดิ
เออแนะนำแล้ว
สวัสดีครับผมมดเอ็ก มดเอ็กบังไฟซิ่ง
คือเก่าแล้วน้องอีอี วันนี้เขาก็มาเก็บไอ้ ไม้อีคิวนะครับโอ้ต้นไม้มันงามนะวะ
สวยสวย เห็นนี่คุณนะ ไม่มีคิ้ววะครับ
คิวอีลี่แหละคิวสมซื่อ
แต่แนวเฮ็ดหมดมือ บ่มีเวียกหยังหาแต่แนวเฮ็ด
อีคิวซื้อมาเป็นละ
นี่ บ่เลาะทงกะในเฟซเฮาปลาซิว
บาซิลเด้
บ่ฮู้บ้านใดบุ ซื้อเฟซซื้อปลาซิวว่าซั่น
ซื้อเฟซซื้อปลาซิว
เออ
แล้วแล้วแล้วตัวที่ตั้งมาตั้งไหน
ปลาขาวน้อย
ปลาขาวน้อย
เออ
โอ้ยอึดเดียวตั้งเลยพวกเนาะ
เขาเบื่อแล้ว เอ็ม เอ็ม เบื่อแล้ว เอ็ม เอ็ม เขารู้จัก ปลาขาวน้อยก็มาครับตอนเย็นเจอกัน ไม่ขึ้นก็แตกไม่แตกก็ลงตม
ผู้ได้แพ้หน้าดำบ่ล่ะเอา ให้เอ็ม
ฮะ
ผู้ได้แพ้หน้าดำบ่ล่ะ
แค่นาดำเหรอ
เออ
โอ้แค่นาดำเจ๊
มึงกล้าบ่
กินเหล่าก็พอแล้ว
หน้าดำเป็นปีมึงกล้าบ่ผู้ได้แพ้หน้าดำบ่
แค่นาดำมา
เออ
โอ้ โอ้ถามเจ๊ยังอ่อนหันวะ
โอ้โห <laughs> เอาสัตว์เลยบ่ ใจใจเลยดิ
คิดว่ามึงเด้อว่าไปจัก โลสองโลเลยเด้อเห็ดเนี่ย ไปแม่นไปตีหาเครื่องบ่นะเอาใส่แบตไปพร้อมเนาะบ่มีเห็ดพอดอก
แล้วพ่อหลังวันมันก็บอกว่าตื่นในตีห้าคนเนาะ
เออ เขาเมามันแล้วเขาตื่นเนี่ยแต่เขาบ่เมาเนาะเขาไม่ค่อยกินหรอกแล้วเขา เมากินหลายเมา ปลาขาวน้อย
<laughs> ข่าวน้อย จะเปลี่ยนตอนแรกเลยป่ะ
เออ
เปลี่ยนแรกหนีเลยได้เนาะ
เออ
เออ
ติดตามได้นะครับ
เฮียซื้อเฟซกับซื้อปลาขาวหน่อยไปเลยไหม
เดี๋ยวเชียวเราขาวคนไง
มึงให้ปลามันเปลี่ยนเป็นยังกันนะ
ปลาดุกอุย
<laughs> ดูกูเฮีย ซื้อเฟซปลาดุกอุ้ยไป
นี่นะ
กูยานอยู่ดิ
นี่ไงรอบหลังเราจะไฟมาเขา
นี่ครับนี่นะครับไม่อีคิว โหเฮ้ยออนดีเลยวะ นี่ เอ็ม มันจะปลา บรรยากาศดีหาย
ดีนะ
ดี
เอาซอยจูมานั่งกินเนาะ
<laughs> กินได้ปลาน่ะ
เออ
โอ้ยยุ่งกับอะไร
นั่นแหละมันค่อยกินแซ่บ
ขั้นตอนเผาถ่านนะครับ ให้เบิ่งทุกขั้นตอนเลยบ่มีกัก มันต้องเอาลงใหญ่ขนาดนี้ได้ป่าวะ นี่ ต้องเอาลงใหญ่ขนาดนี้ได้เหรอ
อืมกองมัน
แล้วถ่ายอีกจักชั่วโมงนึงจึงจะได้เล่น
โอ้ย นั่งกิน น้ำกระดิกเลี้ยงนะ
เท่เลย หลายเติบอยู่ด้วยนี่ ชุด ชนะได้นะเฮ็ด นี่ถือว่าเปลี่ยนอ่ะ <laughs>
นะทีมงานบ่มีเมียจังซี่แหละเดี๋ยวบ่มีคนกอดหาแต่แนวเฮ็ดนะ
จุดก็ไป โอ้ผมมีหมูเหรียญด้วยเว้ย มีสองคนเนี่ยบ่ กูกูสิหาได้ขากูบาดเบิดจิบหาย
ขั้นขาเลย
โอ้ ทั้งพื้น ทั้งหมดทั้งแตน ติดบ่เลย
ติดไฟบ่ติดเฮาบ่
มันจะหาขีดแล้วเป็นคนละสองขีดครึ่ง พอดีทานเขาพอดีเลยขึ้นไม่ต้องห่วงเลยล่ะ ซาดเลยล่ะ เชื่อเชื่อขีดเกียร์จะบัตรของตัว
ฮะ
โลนึงเลยวะ
ห้าสิบบาทนะ
โอ้ยหน่อยแท้
บ่มีเงินนะเงินเบิดละ
โอ้ตอนนั้นวันนั้นคุยว่าจิจุดแข่งสองมาละสามทีร้อยเฮียเฮ้ยคู่กูเสยเฮีย
ไก่ใหญ่ต้องขู่ไก่เล็ก
โอ้มัน โอ้ยยิบหายคู่กับกากโอ้บักเดาเอ้ย
ห้าสิบบาทพอแล้ว ห้าสิบบาทก็เหลือกินแล้ว
หาจับาทได้เฮ็ดกับกล้วยอีกหาจับาทเฮ็ดบังทอ รับประกัน ขึ้นแน่นอน
ขึ้นตอนนั้นก็ขึ้นขอแต่ว่าผสมถึกสูตรเขาไก่ค่อยๆยังขึ้นขึ้นอย่างดีเลยบางเรื่องมัน บอกแล้วจะ
ค่อยๆนะ
เออบอกแล้วจะไปตอกซ้ำตอกซ้ำแตกมันต้องผสมไหม
โอ้หอนหน่อย บ่หาหยุดไปได้วะมันเป็นเทาเบิดบ่เคยกลัวมันสิไหม้เบิดไหม
ก็รู้แล้วก็อย่างมันเป็นเท่า
เป็นเทาเลยเด้อน่ะ
เสียดมั้ย
โอ้ย ไหนบ่เครื่องโลบเนาะ แต่อยู่เด้เนาะมันหลายอยู่ไหมเนาะ
ทันเหล่า
โอ้ยบ่ดอกทานเราคันเอาทานเราบ่ขี่รถไปไกลปานนั้นดอก ไปเบิ่งตอนแล้วนะครับฮ้อน แล้วก็สังกะสีกบนะครับ กบปากล้มไว้ มีปองไงนะวะ ปึ๊บ มีขี้เดือนบ่พี่ รออีกเท่าไหร่นี่ ไอ้ยัง
เฮ้ยมัน
เออขี้เดือนขี้เดือนเออไม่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 
เดี๋ยวมันกระดับแล้วเสมอเหล่าขาวน้ำกันขวดใหญ่
แพ้นี่ว่ามีเสมอ ไม่ได้เสมอหรอก จริงๆ พากูไปเล่นอะไรเนี่ย โคตรเปื้อนเลย นี่ครับฮอน
พอยังพอยัง
พอละกดครับนี่ และอดีตสูตรได้นี่ไก
จัก
ฮะ
อยู่เฉยๆไกลอ่ะ
ลองมึง ฮะ
ไกลสุดยังไกล
จักสูตรใดล่ะ
บุรีรัมย์
สูตรเดาๆว่ะ นั่งแม่งเราแต่หาง
พร้อมแล้วขี่เกียงวันนี้เลย
เออคือกัน
ทีวีว่ากูว่าหาไปหรอกขี้เกียจ
หมังร่องครับหมังร่องหาหาหมังร่องยางงามเลย
ไก่ข้าวบุกิ สูตร ซอยทะลุ
คุณ
ทีมงานบรรทง
บันทงบันคุณนี่
บาตัวกระทงอยู่เพื่อนถ้าออกเด็กเป็นธงตัว โอ้ไปขี่เกียร์นั่นมาชิบหายเลย
ไปซื้อมาใส่ปะเนี่ย
ห้องจะบอกได้ยังไง
แต่บ่มีดิ
บ่มีมันก็สิเจิดว่าตลาดพุ่นตัวบัดนี้
ตลาดร้านไหนระบาดนี่มี
โอ้ยเยอะแยะ
จะแยกเขาสิแบ่งขายบ่พอ
ขายเป็นลังดิ
นั่นแหล้ว สองพันพุ่นน่ะมั้ง โอ้ยให้สองพันซะสั่น ค่าน้ำมันร้อยหนึ่งพอดีล่ะ ไปกับน้ำมันห้าสิบบาทพุ่นน่ะเนาะ อีดีเดน้ำมันแพงนี่ อันนี้คือขั้นตอนนี้ยัง
หือ
เพื่อน ตอนฮอนล่ะ
ฮอนฮอน
ฮอน
ตำมันตำมัน
มันก็เฮ็ดได้สิล่ะฝุ่นหลายชิบหาย แดดก็ร้อนไม่รู้พากูมาทำอะไรวะเนี่ย แม่กูแม่กูด่าแท้เลย
แม่ตีบ่
<laughs> อย่าแม่ตีมาดิ
เรียนเปื้อนแท้บ่
อืม เฮ็ดดีหลายเอ็ม
เดี๋ยวมากินข้าวได้เฮ้ย
ทำความหูมาตำไป
เดี๋ยวใหม่ได้
ฮะ
เดี๋ยวใหม่ได้
ทำไมค่อยยังวะ หามหูมาตำมีหูบ่ มีหูฮอนแล้วก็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 ฮอน
เซียนเอมครับเซียนเอม
เขาอยาก
เซียนเอมครับ เบื้องกล้องนะ นี่ครับเซียนเอมครับ นี่มาเฮ็ด มือบังไฟกันครับ
ติดตามได้ในช่องทาง Facebook ครับชื่อเฟซปลาขาวน้อย
นี่ เซียนไก่ครับเซียนไก่
กูท่านกูเปลี่ยนเลย
ผมว่าเดี๋ยวเปลี่ยนเลยวะ ไม่เขา
สูตรได้นี่ สูตร สูตรยังไงนะ สูตรซอยทะลุป่ะ มันแมนขี่เกียร์ป่ะล่ะเฮ้ยมันสายไว้
อย่าเบิ่งนี่หรอ
ฮะ
อย่าเบิ่ง
ยุบติดบ่เลยเฮ้ย
รถจุดบางอย่างรถจุดบางนี้มันแมนขี่เกียร์ป่ะเนี่ย
เฮ้ยหมูเขาห้อง
อัดเข้าไป